Kombat นะครับ ก็ได้ประกาศแล้วว่าจะ listing วันที่ 26 นะครับ เดือนกันยายนปี 2567 นะครับ มาดูกันว่าเราต้องไปทำอะไรบ้าง พอเข้าแอปมานะครับ อย่างแรกเลยก็ไปที่ airdrop นี้นะครับ เพื่อที่จะดูเวลาถอยหลังเขาว่าเหลือเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้เขาเหลืออย่างตอนนี้ปัจจุบันเหลือ 27 วัน 12 ชั่วโมงนะครับ ถ้า 27 วัน 12 ชั่วโมงเนี่ยคูณไปคูณมาก็ประมาณ 600 กว่า 670 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ที่เราต้องมาเช็คไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้พวกที่เขาบอกว่า คะแนนเรามีอะไรบ้าง ที่มันขึ้นอยู่เป็น TBA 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 อย่างเงี้ย ภายใน 27 วันเนี่ยเขาต้องมาอธิบายให้เราฟังว่าเขาคิดคะแนนยังไง เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาดูเรื่อยๆ แล้วก็ มาดูว่าแต่ละข้อเนี่ยเราได้คะแนนอะไรบ้าง ไอ้วิธีทำแต่ละข้อเนี่ยผมเคยทำคลิปไปอีกคลิปหนึ่งแล้วก็ไปดูกันนะครับ แล้วก็ <coughs> ที่ต้องสำคัญเลยที่ต้องดูคือ กระเป๋านะครับ ว่าเราเชื่อมหรือยัง อันนี้ถ้ามีติ๊กถูกแปลว่าเชื่อมเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครยังไม่มีติ๊กถูกเนี่ยไปดูวิธีเชื่อมในอีกคลิปหนึ่งแล้วก็พยายามเชื่อมให้ได้นะครับ ส่วนหลายๆคนเนี่ย อาจจะเป็นผมที่ยังไม่ค่อยได้ทำกุญแจเท่าไหร่นะครับ เรื่องกุญแจเนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่ ที่อยู่ของบอทที่คอยแจกกุญแจไว้ให้ ซึ่งอันเนี้ยมันมีความเสี่ยงนิดนึงว่ากุญแจที่ generate มาจากบอทเนี่ยมันไม่ใช่กุญแจที่เราไปเล่นเกมจริงๆใช่ไหม เพราะว่าผมอ่ะก็ไม่ได้เล่นเกมพวกนี้เยอะมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะมากกว่าจะได้กุญแจมาแต่ละอัน ก็เลยทำให้กุญแจน้อย ไม่งั้นเนี่ย วันหนึ่งเราเล่นเนี่ย ได้กุญแจอย่างละ4ดอก 9 เกมก็36 ดอก เพราะฉะนั้น ถ้ามีเวลาอีกตั้งเท่าไหร่ 27 วันเนี่ยได้อีกประมาณ 600 ดอกเนี่ยมันก็เยอะมากนะครับ เลขตรงนี้มันจะแตกต่างกันมากทำให้ คะแนนของกุญแจเนี่ยหายไปเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นผมว่า เดี๋ยวไอ้ 27 วันที่เหลือเนี่ยผมจะพยายามเล่นเกมกุญแจให้เยอะขึ้น แล้วก็ ไอ้ มาเช็คที่ achievement ของเราตรงนี้นะครับว่าทำไปเท่าไหร่แล้ว ไอ้ อย่างที่เห็นเนี่ยผมเหลือเงินเยอะมากเพราะว่าไม่ได้อัพอะไรถึงเลเวล25 เลย เดี๋ยวก็ต้องอัพให้เป็นเลเวล25 ด้วย แล้วก็ skin เนี่ยก็ทยอยซื้อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า รวมๆกันแล้วเนี่ยมันใช้ เงินไม่มาก มันมี skin 2 ล้าน 3 ล้าน 5 ล้าน 10 ล้านเนี่ยรวมๆกันซื้อถึง 50 เนี่ยก็ไม่ถึงประมาณ 100 ล้านเนี่ยก็พอไหวอยู่นะครับ แล้วก็ <coughs> อันไหนหน้าเป็น นี่มันจะมีอันลับอยู่ ซึ่งอันนี้เนี่ย เดี๋ยวไว้ค่อยหาวิธีทำว่า มันทำยังไงนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าที่ทำยังไง ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมไปเล่นมินิเกมของเขานะครับ มินิเกมของเขาเนี่ยมี 2 อัน อันนึงไว้เก็บกุญแจ อันนึงไว้เก็บเหรียญนะครับ ซึ่งปกติผมเล่นอันนี้เนี่ย มันไม่ยอมตายสักทีมันเล่นง่ายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เล่นถึงประมาณ 1 ล้าน 2 ล้าน แล้วก็กดออกเพื่อที่จะเอากุญแจเหรียญเข้าเอาเหรียญเข้ามานะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถึงเล่นยังไงก็ตามนะครับ มันก็ไม่ถึง 18,000 ล้านเหรียญหรอก เพราะว่าอันนี้มันเล่นได้ทีละล้าน 2 ล้านใช่ไหมก็จะเล่นได้ถึง 18,000 ล้านนี่โอ้โห ใช้เวลานานนานมาก เพราะผมอาจจะ เปลี่ยนสิ่งที่สะสมแล้วก็ได้ อาจจะใช้เงินอันนี้หมดเพื่อไปอัพ การ passive mining ทั้งหมดเลยก็ได้ ในก็ <coughs> ใคร ได้ กำไรต่อชั่วโมงเท่าไหร่แล้วลองมา บอกกันนะครับว่ามีใครได้เยอะกว่า 6 ล้านไหม แล้วก็ ถ้าใคร มีปัญหาอะไรลองพิมพ์มาถามได้นะครับ ก็ ยังไงฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ